บุ๊ก วันนี้วันเกิดน้องโน้ตบุ๊กด้วย
ขุนโจรใจร้อนบ่อนทำลายเป็นเสือร้ายลือลั่น จังหวัดตำบลผมปล้นตะบันผมปล้นทั้งถ่านทั้งถ้วย แอบดักปล้นตรงทางเปลี่ยวๆตรงคนยืนเยี่ยวก็ปล้นปล้นแบบอัปรีปีปนปล้นแม้แต่คนนอนป่วยนี่กำลังเล็งผลว่าจะปล้นโรงพักเพื่อจะมีหลักร่ำรวยร่ำรวย
วันนี้เราเป็นเป็นโจร จะเป็นต้องปล้นต้องฆ่า แต่หนูไม่ปล้นแฟนคลับและที่มาเดี๋ยวท่านจะว่าหนูได้ แต่หนูต้องปล้นปล้นปล้น เพราะหนูเป็นโจรปล้นใจ
ขุนโจรใหญ่จะให้ทมิน ยิ่งกว่าหินโคตรโหด บอกว่าสาวๆกันนี่ยังโสด อย่าฟังเขาโจดแฟนจ้าเพราะผมมันเหี้ยมบ้าละห่ำบอกเลยไม่ธรรมดา
ผมเป็นโจรใหญ่ใครๆก็รู้ ผมชอบข่มขู่เข็นฆ่า
โหดโหด
ตำรวจก็คอยตามหา คอยไล่ล่าฆ่าหัว เมื่อวานไปปล้นในวัดมา ผมได้ลูกหมาสองตัว
คุณโจรร้ายใจอักเสบ เมื่อคืนถูกน้ำตำเล็บ หมอบอกต้องเย็บแต่ขยัก ก็หมอจะเย็บได้ยังไง ก็ผมไม่ให้หมอเย็บ อาชีพปล้นผมคนโปรด ถ้าชอบสายโหดจัดให้ เดินตามพี่สาวเขาไป เดี๋ยวพี่ก็จะให้ขนม ส่วนว่าน้องคนนี้ ก็เดินตามพี่คนโปรดสวมบทเพียมเป็นโจรโหดเพราะมีความสนเหมาะสม ถ้าได้มา ไม่เห็น จะขอเป็น
เกม
บ้านลม คุณโจรคนโก้ชื่อโชกุน หนูขอขอบคุณนะครับ หนูยังขาดแฟนแฟนครับ ขาดคนต้อนรับอย่างไร ช่วยกันเจอจุดเจอคุณจะจนหนูขอเป็นคนคนใจ
อ๋อวันนี้วันเกิดโน้ตบุ๊ก
ผมเป็นโจรปล้นจี้งัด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 ปล้นทุกที่เมืองไทยทั้งสาวสวยหน้าไทยมาทั้งแม่ไม้ต้นมัววันนี้จะปล้นสักแสนห้าไปซื้อตุ๊กตาสักตัว
เฮ้ย
ผมผมตุ้งเจอบากปุ้งขี่บากเบี้ยผมเดินไปนิดเจอทิศขี่เมีย
ขอบคุณครับรางวัล
มันไม่คุยกับผมมันนะ
มันไม่คุยด้วยวะ
หยุด
เฮ้ย
หยุดนี่คือการปล้น
ไอ้หนูเป็นเด็กเป็นเล็กจะมาปล้นอย่างนั้นเหรอ เอ็งเป็นใครชื่ออะไรวะ
เราขุนโจรรถเบนซ์
โอ้
ผมจอดรถเบนซ์
ถามพวกนี้ได้ไหม
แล้วพวก ชื่ออะไร ไอ้ชุดแดงนี่รูปร่างเหมือนกำนันเนาะ ใช่ป่ะ
ไม่ใช่คนละคนกันนู่นถามไอ้คนนู้นนี่ไอ้คนหลังไอ้คนหลังอะ
หลวงพี่
เอ้ยไอ้คนหลังอ่ะ
เป็นเป็นใครอะมันยืนทำอะไร
เอ้า หายมายืนแพมเพิร์สเต็มอยู่ได้ ไม่ใคร
ถาม เออ
ดำเมี่ยมเลย
เออถามที่ทำไมถึงชื่ออะไรขุนโจรอะไร
ชื่ออะไร
ไอ้เขียว
ชื่อไอ้เขียว ทำไมมึงชื่อไอ้เขียวอะ
มึงรู้เรื่อง
ฮะ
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 ชื่อไอ้เขียวเพราะอะไร
ดูตัวกูสิ
อ๋อมดูตัวไม่ได้มันชื่อไอ้เขียว
เออ
อะไรของน้าเนี่ย
เฮ้ยมึงมาคุยอะไรกับคุณโจรป๊อปคอร์นกู
ใครป๊อปคอร์น
ชื่อป๊อปคอร์น
นั่นน่ะไอ้คุณโจรป๊อปคอร์น
ชื่อหน้าคั่วจังเลย
อะไรกูอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่พี่พี่จะ
พี่
อย่า
มันโหดมากเลยว่ะ
ได้มึงจะเล่นใช่ไหมล่ะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นใครเนี่ย
มึงอะ
เดี๋ยว พี่ใจเย็นก่อน
มึงไม่มีสิทธิ์พูด มึงไม่มีสิทธิ์
พี่
ลูกน้องครูเยอะๆเนี่ย มึงไม่มีสิทธิ์
ครับ
กูจะต้องขอปล้นมึงเท่าหน่อยนะวะ
ผมไม่มีอะไรพี่ป้อนหรอก
ไม่ไม่ มึงไม่มีอะไรให้ปล้นได้ไง
ก็ผมไม่มีอ่ะพี่
ปล่อยกูเดี๋ยวนี้
ผมไม่มี
ลมมันจะออก ปล่อยให้มันออกมา
แล้วถ้ามันออกมันจะดังไงวะน่ะ
มันมันจะดังมันจะดังปุ๊ด
เดี๋ยวผมไม่มี
มีเปล่า
ไม่มีหมาตัวเปล่าเนี่ยคนจน
ขอค้นตัวหน่อย
ไม่มีอะไรเลยพี่ของมีค่าของผมไม่มีหรอกครับ
พี่ปล่อยพวกผมไปเถอะ
กางเขน
กางแขน
มึงแต่งตัวตั้งแต่สมัยรหกวะเนี่ย
ชุดผม ไม่มีจริง
พี่จะหาอะไรมันไม่มีอะไรให้หรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นคืออะไร
ไม่มีอะไรไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง
ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองอะไร
อินทผลัมอบเงาไหม
อินทผลัมอบ
กำลังร้อนเลยเนี่ย ไม่มีอะไรจริงคนจน
เอาตังมา
ตังค์ไม่มีหรอกพี่ไม่มีจริง
พี่ปล่อยพวกผมไปเถอะ
น่าเอากับหลุยส์วิตตองมา
ขอให้คนนู้น
กูก็จะเอาไง
มันไม่ใช่ของผมไงพี่ผมไม่มีจริง
นาฬิกา
นาฬิกานี่ของผม
กูจะเอา
ใส่มาทำไมเนี่ย
เอาถ้าเกิดผมไม่ให้อ่ะ
จะดูเวลาไง
ถ้าไม่ให้มึงเจอพรรคพวกกูลุม
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอออ่าอ่าอ่า
ให้มาเดี๋ยวนี้
ถอยมาก่อน เอาพี่ อืม
แล้วจะดูเวลายังไงอ่ะ
อยากได้มาหยิบเลย
กูก้มเก็บปุ๊บ
ดูไปติด
มึงเตะกูเลย
โบราณจัง
อะไร
พอกูก้มเก็บปุ๊บมึงก็เตะกู
ใครเขาบอก
มึงอย่าคิดว่ากูโง่มากเลย
มึงไปดูคณะไหนมาเนี่ย
คณะศรรามน้ำเพชรนี่เนี่ย
ศรรามน้ำเพชรเขาไม่เล่นแล้วเขาไม่เตะแล้ว
แน่ใจ
จริงๆเอออยากได้เอาไปเลย
ไม่เตะแน่นะ
อ่า
ทำอะไรอ่ะ
จะมาดูใกล้ๆว่าพี่จะเก็บยัง
เออท่าไม่ชัด
เออ
อ่า
จะขยับมาให้ใกล้กว่านี้
ระวังพี่ระวัง
ไม่ต้องขยับเดี๋ยวกูก็หยิบขึ้นมาแล้ว
เนี่ย เออ จะเก็บยังอ่ะเอาเก็บดิลุก
เก็บแล้วเนี่ย
เฮ้ยจัดการเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เด็กๆจัดการจัดการจัดการเลยจัดการมันจัดการมันโอ้
เอ้ยพวกเดียวกัน
เอาพวกเดียวกันเหรอพี่
ไม่เห็นเลย
เอา
เอา
ไปนั่งลง
นั่งลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่ง
เฮ้ย
ไอ้ ผายเดี๋ยวลูกหัวหน้าก็ตายห่าแล้ว
มันลื่นเอง
นั่งลงให้หมดเลยทุกคนเลย
นั่งเลย
ทุกคนนั่งลง เอาเอาเดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้ เร็วๆเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
โหนี่
เออ
นี่
ตากล้องพร้อมแล้วเอาถ่ายซะเลย
พี่ เฮ้ย
ไม่ใช่
มึงคิดว่าถ่ายรูปจบหรือไงเนี่ย
เที่ยว
ลำลาลำลา กูกับพวกมันพอกันแค่นี้ ลำลาเลย
พี่เป็นกองโจรจริงไหมเนี่ย
กูกูปล้นได้กูแพ้แม่งฟันกูใหญ่เลยมึงดูนี่เนี่ยกูเลี้ยงได้ไหมเนี่ย
เลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวมันโตขึ้นมามันก็เลี้ยงมึงไง
เออ
บรรลัยคุยเลย
เฮ้ย มึงมาเป็นโจรทำไมวะ
ฮะ
ฮะ มึงพาเด็กมาเสียผู้เสียคนเนี่ยเฮ้ย
ทำไม มันไม่เสียคนนักหนีนักหนาหรอกเว้ย
ก็มึงไปพาเด็กมาปล้นเนี่ยมันเสียอนาคต
ไม่เสีย
ทำไมมึงไม่กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีวะหางานทำเด็กอาทิตย์
ใช่
หางานทำ
อืม
กูเนี่ยนะจะไปหางานทำพี่
ทำไมอ่ะ
ผมทำอะไรไม่ได้แล้วผมเคยจะปล้น
เฮ้ยคนเราเนี่ยมันมีความรู้มันต้องใช้หยาดเหงื่อแรงกายเข้าแลกเงิน
เออ
อยากเงินแรงอยากไปทำอะไรอะ
เอามันก็ต้องอยากได้เงินมันก็ต้องทำงานหนักๆแบกปูนแบกอิฐแบกข้าวสาร
โอ้ยไม่เอาแล้วกลัวเหนื่อย
มึงกลัวเหนื่อย
โอ้โห
เออ
มึงอยากทำงานอะไร
ทำงานเบาๆแบกสำลี
อย่างเช่น มึงก็เบาเกินไป
แต่มัน กี้ตีหนักอยู่นะ
เรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
อะ
นี่ผมมากันสามคนพี่น้องนะมาเป็นเพื่อนกับผมอีกคนหนึ่ง
เออ
เอ้ย
ไปด้วยกันสี่คนไปในเมืองหลวง
และน้องๆกูแล้ว
น้องๆมึงก็เก็บไว้แถวนี้ก่อนฝากไว้กับหลวงพ่อวัดตโนดเนี่ย
เออ
อยู่วัดไปก่อน
อยู่ได้แน่นะ
กูคุยกับมันมันไม่คุยกับกูเลย
มันยังไม่คุยมันยังไม่โต
ชื่ออะไรพี่อ่ะ
อะ
ชื่ออะไร
จือผง
ชื่อไอ้ผง
เอองั้นเรามาเป็นเพื่อนกัน
เออ
พี่พอจะรู้ทางภายในเมืองบ้างไหมล่ะ
รู้
ถ้างั้นพวกพี่พาพวกผมเข้าไปในเมืองไปหางานทำกัน
มึงพากูออกจากที่วัดนี้ก่อน
มันหลายเลี้ยวหน่อยหรือมึงจะไปฝั่งอีกฝั่งเหมือนกูล่ะ
ไปไหนมาแล้ว
กูอยู่ฝั่งนู้นนะข้ามน้ำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวไปขับเรือกัน
ไปขับเรือนะ
เออข้ามแม่น้ำกันว่ะ
เออไปไปไปในเมืองหลวง
ไป ถ้างั้นเข้าไปภายในเมืองกัน
ไป งั้นนำเลยดีกว่า
เด็กๆ ไอ้ลูกกลับไปหมู่บ้านก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
จับ
เจอกันใหม่นะหนุมานน้อย
ไป เฮ้ย
เดินพี่
ไปพี่งั้นนำเลยดีกว่า
ไปหางานทำ
ไป
ไป
อยู่ดีๆก็ได้เพื่อนมาคนแล้ว
เออ
ไปหางานทำกันนะเข้าเมืองหลวง
ไป ไปเดี๋ยวพาไปออก
ไปพี่
ไปพี่
หน้าเลย
น้ำตา
พี่นำไปเลย
เอาเถอะไป
ชมการแสดงกันต่อไปนะครับจากท้อง
ที่ทุกคนปลอดภัย
หนีมาได้เจ็ดวัน เอ้ยเจ็ดวันที่ข้ารอดตาย
กลับมาทรมานแท้
โน่ทำไมถอดเสื้อเขาอย่างนี้ล่ะ มึงมีคิดอะไรกูปะเนี่ย แทงข้างหลังกูแล้วก็ถอดเสื้อกู กูบอกเลยนะ ไอ้ความแค้น
ชาบูหวานมาก
ไอ้ความแค้นครั้งนี้ กูบอกเลยกูนี่จะจำหน้าพวกมึงไว้ มึง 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 และก็มึง
เออ
มันมีหญิงใหญ่ด้วย
กูบอกเลย กูจะจดจำจนวันตาย
จะทำอะไร
กูแค้นมึง
เมื่อกี้มึงดึงมันออกมาจากตูดมึง
ก็ใช่ไง
จำไว้นะ ชีวิตมีค่า อย่าซ่ากับเด็กบางกรวย ขี้ โอ้โหอมไว้ในปากด้วยนะ
ๆมันคงไม่กลับมาแล้วนะ
น่าจะไม่กลับมาแล้วครับเจ้าไม่ต้องห่วง
ขอบใจมากเลยนะที่มาช่วยเราเอาไว้นะพ่อรูปหล่อ
โอ้ยไม่ได้พระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันจะต้องขอบใจพระองค์ที่กระหม่อมฉันมาช่วยพระองค์ไว้
เราน่ะต้องขอบใจพ่อรูปหล่อมันถึงจะถูกต้องเพราะพ่อรูปหล่อมาช่วยเราเอาไว้ไง
ไม่ได้ เฮ้ยไปพูดกับใครก็อายเขาไปหาเลย
ทำไมล่ะ
เออเหอะก็พระองค์ไม่ได้ใช้กระหม่อมฉันมาช่วยกระหม่อมฉันเสือกมาช่วยพระองค์เองเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นี่เลย
คือพ่อรูปหล่อหมายความว่า เต็มใจที่จะมาช่วยเราเทพประธานเอาไว้ใช่ไหม
จ้ะ
ใช่ใช่จ้ะเต็มใจ
อ๋อ แหม หน้าตาดีแล้วก็ฝีมือดียังมีน้ำใจอีกต่างหากมีงานทำกันแล้วหรือยัง
เราเต็มใจใช่ไหม โอ้โหยังไม่มีเลยครับเจ้า
ยังไม่มี
นี่ เดินหางานทำมาตั้งแต่สองทุ่มครึ่งแล้วครับ
ครับ
ยังไม่ได้งานทำเลยครับ
ใช่ครับ
ไม่มีใครรับเลย
เออ
ดีเลยมาเจอเราเทพประธานถ้าอย่างนั้น จะมอบยศให้กับเจ้าทั้งสามคนที่ตรงนี้เลยก็แล้วกัน
เออแล้วมันจะต้องแต่งตั้งยังไงครับเจ้า
มามามา
ยังไงอะ
ได้ได้
ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยว
ครับ
มาใกล้ๆเลยแล้วก็
ได้ได้ได้
มาใกล้ๆกระเถิบมาใกล้ๆแล้วก็เออ
ขยับมาใกล้ๆเรา เราจะได้ประทานยศ
เฮ้ย
อะไร
มึงขึ้นไปทำไมอ่ะ
เขา
เจ้าเขาเรียก
ครับ
เจ้าเขาเรียกไม่ไม่มึงไปขึ้นเทียบเจ้าเขา
ก็เจ้าเขาเรียกอะองค์ถือไหมเนี่ย
นั่นมึงเรียกองค์อีก
ก็เขาเรียกกูขึ้นมา
มึงเรียกองค์อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูเรียกองค์พระมหากษัตริย์กูไม่ได้เรียกองค์ชาติแล้วกันเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ต้องพูดก็ได้
เออ
ไม่ถือไม่ถือไม่เป็นไรเขาไม่รู้ไม่รู้
ไม่
ไม่เป็นไรเนาะบอกมันเจ้าบอก
อ้า
นะ
อะไรนัง
แม่งโอมไหลด้วย
มึงเป็นอะไร
ก็มึงมัน มึงเฮิมเกิมเนี่ย
เหิมเกิม
ไม่ใครไปเหิมเกิมเรา
ไม่เป็นไร
แล้วมึงไปยืนค้ำหัวเขาหน้า
อะไรเขายังไม่ได้ว่าเลยเนี่
ไว้
นี่
ย
แล้วก็ผ่านหน้าหัวเขา
เดี๋ยวเราจะ เราจะมอบยศให้ นี่นี่ไปนั่ง
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะมอบยศให้ไปนะใกล้ๆแล้วนี่
เป็นไรน้อง
ไม่เห็นนั่งกิ้งเลย
ฮะ
เป็นอะไรแล้ว
ปวดท้องเหรอ
นโมตัสสะบุระโตระโตสัมมา
เฮ้ย
มันมาสวดอะไรตอนนี้ไม่เป็นไรเราไม่ถือเขาไม่รู้ไงก็ขยับมาใกล้ๆเราก็แล้วกัน
เอาสัก
ขยับมาใกล้ๆแล้วต้องทำยังไงครับ
ไม่ยากไม่ยากเลย
โดนแรงใช่ไหมเนี่ย
อ่ะชื่ออะไรนะเราต้องถามชื่อก่อน
อ๋อผมชื่อว่าสมชายครับ
สมชาย
ผมชื่อบัญชาครับ
ผมบรรลัยครับ
อันนั้นชื่อใช่ไหม
ชื่อชื่อชื่อ
แล้วเราล่ะ
ผงครับผงผง
อ๋อในผงถ้างั้นสมชายบัญชาแล้วก็บรรลัย
ครับ
จับต่อๆกันเลยแล้วก็มาใกล้ๆเราเดี๋ยวเราจะมอบยศให้นะ
อ่ะ
จับต่อๆกันครับจับจับ
อ่ะ
ตั้งใจ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สังฆ
เฮ้ย ถวายสังฆทานน่ะ
อะไรจะไปปฏิคันหาตุอีก
มึงมั่วติ๊งต้อง
ก็เขาบอกให้จับต่อกัน
ไม่ใช่ถวายสังฆทานนี่ตลกนะเนี่ยบรรลัยเนี่ย
ไม่ใช่ เออ
ผมตลกบรรลัยเลย
ผมไม่รู้
ไร้สาระ
ตลกจริงๆเลยบรรลัย
อย่าเรียกชื่อบอกเจ้า
จับต่อๆกัน
ครับ
จับต่อๆกันจับต่อๆกัน
ได้ครับ จับมา
สัพเพเทโย
เ
วิวาชะ
จะถามไปไหน
ให้พรเลย
ลองสิ
หึ
ลองหนีพวกกูไปบวชกูจะให้อีกอบตามไปสึกเลย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ครับผม
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน จะขอมอบยศให้กับสมชายบัญชา
ครับ
และก็บรรลัยวายวอด
ชื่อใหม่
ยศมึง
เอายศไง
จำไว้เลย
ให้เป็นทหารรักษาพระองค์นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปรับไว้ซะ
ขอบคุณมากครับเจ้า
ขอบคุณครับเจ้า
ตอนนี้เจ้าทั้งสามคนนะได้เป็นทหารแล้วนะแล้วก็มีเงินเดือนเป็นที่เรียบร้อย
เป็นทหารแล้ว มีเงินเดือนด้วย
เดินแล้วพี่
แต่ว่าเจ้านะไม่ต้องอยู่กับเราเทพประธาน
อ้าว
เราจะให้เจ้าทั้งสามคนเนี่ยทำงานสำคัญมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวงเสรภูมิเพื่อไปเป็นทหารองครักษ์ของเสด็จพี่เทพราชเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งภัยอันตรายต้องมาเข้าใกล้ตัวเสด็จพี่เทพราชอย่างแน่นอน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเจ้าคือพวกผมมันก็เป็นคนบ้านนอกเข้าไปในเมืองเนี่ยใครจะเชื่อล่ะครับว่าเป็นทหารรักษาพระองค์ขององค์เทพราชเขาแล้วจะจะทำยังไงดีล่ะครับ
ก็จริงนะ เสด็จพี่คงไม่เชื่อแน่ๆถ้าหากว่าเราพูดปากเปล่า ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะเขียนจดหมายและให้สมชาย
จดหมาย
นำจดหมายนี้ไปให้เสด็จพี่ท่านทอดพระเนตรกันแล้วกัน
ไม่มี
เพราะเสด็จพี่เทพราชท่านต้องจำลายพระหัตถ์ของเราได้อย่างแน่นอน
ครับ
แต่ว่า เราออกมานอกวังหลวงก็ไม่ได้เตรียมกระดาษปากกามาเลย
ทำไมครับ
กระดาษ
แล้วอยู่ในป่าด้วยเนี่ย
มีไหม
ไม่มีอ่ะ
วิ่งไปไหนแล้วน่ะ
ไม่มีเหรอ
ลุงมีกระดาษป่ะ
มีมีหนู
เดินเดินไปให้เจ้าหน่อยจ้ะ
โอ้ย
มึงก็เดินไปเอาเองนะ
มึงก็เอามาเองสิ
ชอบใช้คนเป็นอัมพฤกษ์อยู่ด้วย
อ๋อ อันนี้ เพื่อนกันใช่ไหมเนี่ย
เป็นเพื่อนกันครับ
แหมมีน้ำใจนะแล้วรีบวิ่งไปหากระดาษมาให้เลย แล้วไปเอากระดาษที่ลุงป๊อกมาด้วย
ใช่
อ๋อนี่มีมีเบอร์น้องกี้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
จดเมื่อกี้
ฮะ
จดเมื่อกี้
ได้มาแล้วนะกระดาษ อ่ะเขียนเสร็จแล้ว
จ้า
อ้าว
ไม่ทำท่าเขียนสักหน่อย
สมมุติเอา เอาไปให้เสด็จพี่ท่านได้ทอดพระเนตร แล้วเราฝากเสด็จพี่เทพราชด้วยนะขอให้ทุกคนโชคดี
ได้
เอองั้นไปแล้วนะครับเจ้าแล้วในผงอ่ะ
เดี๋ยวนายผงเนี่ยต้องอยู่กับเราเทพประธาน
อ๋อ ฝากดูแลพระองค์ด้วยนะ
อ่า
ไปแล้วครับเจ้าไป
ไปก่อนไปก่อน
ผมไปก่อนนะ ไปก่อนครับ
โชคดีนะ
แล้วเป็นอาหารก็
ไอ้ผมไปแล้วนะ
ไม่ได้กลับบ้านเลยนี่
ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีวันที่เขาให้หยุดกลับบ้าน
คิดถึงเมีย
แสดงว่าเป็นคนรักเมียมากเลยใช่ไหมเนี่ย
รักมากที่สุดครับ
รักขนาดไหน
เขาว่าเมียจะดีได้ผัวต้องดีก่อน
อืม
เนี่ยขนาดจะมาเล่นลิเกก่อนมาเล่นลิเกมันบ่นปวดฟันเราก็ไม่มียารักษาเลยแกล้งจูบ
ไปหาหมอก็ไม่ทันใช่ไหม
จูบปากเลย
แล้วเป็นยังไง
หายปวด
โอ้โหแสดงว่ารักมากมาเป็นยาวิเศษ
อายาใจไง
เหลือจะเชื่อนะ
นี่ตอนเที่ยงบอกโอ้ยปวดจ๋าปวดไหล่ปวดไหล่
ก็นวดให้เลย
ไม่นวดจูบไหล่เลย
จะมาหายเหรอ
หายปวดนะ
จริงไหมเนี่ย
เรียกเรียก
เออจริง
เรียกผัวจ๋าด้วย
เออหายปวดจูบไหล่ปุ๊บหายปวดเลย
ดีแล้วดีแล้ว
แต่ว่าลิเกเลิกไม่กล้ากลับบ้านครับ
อ่ะไม่อยากกลับไปหาเมียไงล่ะ
ทำไม
มันบอกมันเป็นฤทธิ์สีดวงอะ แล้วหลายหัวด้วยน่าจะจูบไม่หมดหรอก แย่เลยไป
พาไปหาหมอไป
ไปก่อนนะ
โชคดีโชคดี